โอเคค่ะทุกคนก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีทุกๆคนกันอีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนั่นเองก็ตามปกคลิปเลยนะคะทุกคนเราจะมาสุ่ม skin ของ llumia กันนั่นเองนะแต่ก็มีกิจกรรมใหม่นะคะที่อัปเดตเข้ามาอีกแล้วค่ะทุกคนกับกิจกรรมวงแหวนเวทสาวแกร่งนะคะกดเข้ามาดูเนี่ยทุกคน Enjoy รู้สึกว่าขาดหนึ่ง skin นะคะนี่เลยเดี๋ยวเรากลับมาลุ้นกลับมาสุ่มกันทีหลังดีกว่านะคะและสำหรับ skin ของ llumia เนี่ยก็จะอยู่ในหน้ากิจกรรมลูกแก้วทองนะคะทุกคนตอนนี้จะมีทั้งหมดหกสิบเก้าลูกนะคะลูกแก้วสีทองเนี่ยสามารถรับได้ที่ไหนบ้างนะคะทุกคนก็จะเป็นในกิจกรรมพวกเติมคูปองนะคะแล้วก็ login ครบเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะให้ลูกแก้วมาทำนองนี้เลยนะคะแล้วก็สามารถรับได้อีกหนึ่งที่ค่ะทุกคนตรงนี้เลยนะคะแพ็คแนะนำตรงนี้นะคะกดเข้ามาเนี่ยก็จะมีลูกแก้วขายอยู่ห้าลูกนะคะใช้คูปองหนึ่งร้อยหกสิบสามคูปองนะคะเพื่อซื้อนั่นเองและก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ Enjoy เนี่ยเอามาฝากเพื่อนๆสายฟรีทั้งหลายนะคะนี่เลยค่ะทุกคนทางเพจร้าน Golden เติมเกมเนี่ยเขาจัดกิจกรรมสุ่มแจกคูปองนะคะมากถึงสิบเอ็ดรางวัลเลยค่ะก็ไม่ยากค่ะทุกคนแค่เล่นเกมจับผิดภาพแค่นี้เลยนะคะสามขั้นตอนง่ายๆค่ะวงจับผิดภาพนะคะทายให้ถูกว่ามีกี่จุดนั่นเองนะคะทุกคนเซ็นชื่อในภาพให้ตรงกับเฟซที่เราเล่นกิจกรรมนะคะและกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ตั้งให้เป็นสาธารณะและสุดท้ายค่ะแท็กชื่อเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งคนนั่นเองและกิจกรรมนี้นะคะก็จะหมดลงวันที่แปดสิงหานี้แล้วนะคะยังไงก็รีบเข้าไปเล่นกันเยอะๆนะคะ Enjoy ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วค่ะทุกคนเข้ามาในหน้าเพจขนาดนี้นะคะยังไงก็ขอแวะเติมคูปองสักนิดนึงแล้วกันนะคะคลิกตรงลิงก์นี้เพื่อเติมเกมได้เลยค่ะทุกคน
โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติม rov เนี่ยใช้เพียง Open ไอ ดี อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มนะคะ ต้องแอดไลน์ at Golden เติมเกม และอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกม จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมเกมไหนก็ทักมาเลย รับรองคุ้มทุกเกมค่ะ
โอเคทุกคนเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่านะคะกับ skin ของ llumia นะคะเราจะใช้ลูกแก้วทั้งหมดหกสิบเก้าลูกนี้เลยค่ะทุกคนดูนี้ว่ามันจะได้หรือเปล่านั่นเองเปิดไปเลยค่ะทุกคนสุ่มห้าครั้งนะคะจัดมาสไลด์นิ้วเพื่อเริ่มหรอโอเคอ๋อประมาณนี้นะคะทุกคนก็เป็นการลุ้นแบบใหม่นั่นเองนะคะสุ่มต่อไปนะกดข้ามไปเลยละกันนะคะทุกคนเพื่อความรวดเร็วนั่นเองโอ้ my god ยังไม่มาเลยอ่ะทุกคน เออยังนะคะเดี๋ยวก่อนนะคือเราจะสุ่มไปจนกว่าเราจะได้ผนึกกาลเวลานะคะทุกคนโอเคไปกันต่อเดี๋ยวขอรับรางวัลแป๊บหนึ่งนะคะได้มาอีกสองลูกแก้วนะทุกคนก็จะเป็นเจ็ดสิบเอ็ดลูกแล้วนะคะไปค่ะสุ่มไปอีกนะทุกคนยังไม่มานะคะ เพราะว่าเลขนำโชคของ Enjoy เนี่ยมันเริ่มต้นที่เลขหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันก็ขาดอีกเยอะเลยอะ มา เดี๋ยวก่อนนะ เก็บของรางวัลก่อนนะทุกคน ได้มาอีกหนึ่งลูกเนี่ยก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง ลูกแล้วนั่นเองนะ ยอดสะสมทั้งหมด โอ้ my god โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ไปกันต่อนะคะทุกคน สี่สิบหก แล้วนะคะจังหวะนี้ ห้าสิบเอ็ด แล้วค่ะทุกคน ลูกแก้วจะไม่พอแล้วอะ โอ้ my god สุ่มอีกห้าลูก ได้เลยหรือยัง เอ้ย ได้แล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ ได้มาสักที ก็เมื่อกี้นะคะ ทุกคนมันขึ้นมา ห้าสิบเอ็ด กว่านะคะ และ Enjoy ก็เปิดไปเรื่อยๆ น่าจะเลขนำโชคอยู่ที่ หกสิบ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้เหลือ สิบสอง ลูกนะคะ รวมๆทั้งหมด Enjoy มี เจ็ดสิบสอง นะคะ เราใช้ไปทั้งหมด หกสิบ ลูก ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนคาดคะเนไปประมาณ หกสิบ โอเค เราไปแลก skin ของ อิลูเมียกันดีกว่านะคะ ทุกคน ยืนยันไปเลย
พลังแห่งเทพมีไว้เพื่อกำราบ
เรียบร้อยนะคะ ได้มาสักทีนะคะ กับ skin ของ อิลูเมียนะ Jazzy Night นั่นเอง โอเค ทุกคนกลับมาที่หน้ากิจกรรมนี้ก่อนนะคะ กับวงเวทสาวแกร่งนั่นเอง กับ skin ของเยน่านะคะ ที่ Enjoy เนี่ยยังไม่มีนั่นเองนะ เข้ามาดูในหน้าของแลกรางวัลนะคะ skin เนี่ยใช้ ยี่สิบ ชิ้น ท่าเต้น หก ชิ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นส่วน skin สี่ ชิ้น อันสุดท้ายส่วนประกอบ skin ก็ สี่ ชิ้น รวมไปทั้งหมด สามสิบสี่ ชิ้นนะคะ ทุกคน ตอนนี้เรามี ห้าร้อยห้าสิบหก คัมภีร์จัดไปค่ะทุกคน เราก็เปิดฟรีเลยนะคะ ดูดีว่า โอ้โห ห้าชิ้นแล้ว อุ๊ย ทุกคนมันออกง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ออกยากเลยนะ นี่ไง สามสิบหก ชิ้นนะคะ ทุกคน สามสิบสี่ หรือ สามสิบหก นะลืมแหละ โอ้ my god ออกง่ายอยู่ น่าจะได้ง่ายๆอยู่นะทุกคนสำหรับ skin นี้นะคะ มา โอเค ตอนนี้เรามี สามสิบเอ็ด แล้วนะคะ เปิดอีกรอบแล้วกันนะคะทุกคน ขออีก ห้า ชิ้นสุดท้ายมา ห้า ชิ้นสุดท้าย อุ๊ย skin ได้ แต่ว่าเรามีไปแล้วนะคะทุกคน โอเค เอา สามสิบห้า ชิ้นก่อนละกันนะคะ ไปแลกของก่อน มาแลกไปก่อนนะคะ ยี่สิบ ชิ้น
ทุกคนต่างก็มีการต่อสู้ของตัวเอง
เรียบร้อยนะคะทุกคน skin นี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีแล้วแหละนะ แต่ Enjoy เนี่ยยังไม่มีนะคะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย และเราก็จะมาแลกท่าเต้นกันต่อนะคะ กดแลกไปเลย โอเค ทุกคนก็จะเป็นท่าเต้นของเตี่ยวเซียนนะคะ คาถากระดูกก็เป็นของเตี่ยวเซียนเหมือนกันนะคะ ขอลองแลกเลยละกันนะคะ เพราะว่า Enjoy ไม่แน่ใจว่ามีแล้วหรือยังนั่นเอง เปิดใช้งาน อุ๊ย มีแล้วอ่ะ โอเค อันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นของเตี่ยวเซียนเหมือนกันทุกคน คิดว่ายังไม่มีนะ
ดาบน้ำแข็งจะช่วยข้าป่กป้องอาณาจักรมังกร
นี เอาไว้ใส่แค่ส่วนหัวแค่นั้นเลยค่ะทุกคน แค่นั้นเลยจริงๆ ขอเข้ามาดูแป๊บหนึ่งนะคะ เป็น skin เตี่ยวเซียนตัวนี้เลยค่ะทุกคน นี่เราก็จะได้ชิ้นนี้มากดใช้งานไป ได้ส่วนหัวมาด้วยนะคะทุกคนก็กดใช้งานไปนะคะ ส่วนอันนี้ Enjoy ไม่มีนะ อุ้ยมีตั้งห้าสีเลยเหรอ อุ๊ยทุกคนสามารถซื้อได้นะคะ เก้าสิบเก้า คูปองนั่นเอง แต่เราไม่ซื้อดีกว่านะคะ เพราะว่าอืม skin ที่เรามีก็
ลมหนาวคือบริวารของข้า
ก็มีเยอะแล้วนะคะทุกคน ส่วนท่าเต้น นี่เป็นท่านี้นะที่ได้มาใหม่นะคะ ultimate เลยเหรอท่าเต้น ultimate ทุกคน มันเฟี้ยวอ่ะทุกคนมันลอยแบบมันลอยได้นะคะ ทุกคนแล้วก็อีกหนึ่ง skin นะคะเป็น skin ของคิวเลนนะคะที่อัปเดตเข้ามาน่าจะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด หรือเปล่าหรือ สามสิบ เอนจอยก็ไม่แน่ใจนะคะ skin นี้เนี่ยราคาแบบขายปกติอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองตีไปประมาณ สี่ร้อย ทุกคน คือมันได้แค่ skin แล้วก็กรอบโปรไฟล์นะคะ จริงๆราคาที่เขาขายมันก็ถูกอยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่ามันก็มีกล่องสุ่มเข้ามาอีกนะคะ กล่องละห้าคูปองนะ อยากลองลุ้นสักนิดนึงละกันดูดิว่ามันจะออกหรือเปล่า ทุกคนเราลองลุ้นไปสักเอ่อสี่ห้ากล่องละกันนะห้ากล่องนี้จะออกหรือเปล่านะคะ จริงๆ Enjoy ก็ไม่อยากสุ่มนะ เพราะว่าเขาก็ขายราคาถูกอยู่แล้วนะคะ อีกห้ากล่องนะคะ เป็นสิบกล่องก็ไม่ออกอ่ะ ทุกคน Enjoy ซื้อดีกว่านะคะไม่อยากสุ่มแล้วนะ
I am an assassin.
เสียดายคูปอง
Getting hurt by me is a very hip-hop thing.
ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะทุกคนไม่น่ามีเอฟเฟกต์นะ แต่ว่ากรอบมันสวยนะ นี่เลยค่ะทุกคนสำหรับ skin ของคิวเลนตัวนี้เป็นระดับ limited สีส้มนะคะเป็นกรอบแบบใหม่ด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนปรับแต่งนะทุกคนก็จะมีนี่เลยนะคะชิ้นส่วน skin กดใช้งานไปก็จะมีแค่สีเดียวเท่านั้นนะจำไม่ได้ว่าได้มาตอนไหน ก็จะได้มาสอง skin นะคะ skin ของคิวเลนหนึ่งตัวนะคะและอีกหนึ่ง skin ก็เป็นของอิลูเมียตัวนี้ทุกคน limited สีส้มเหมือนกันเลยนะคะกดสวมใส่ไป และก่อนที่เราจะจบคลิปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์ skill แล้วก็เอฟเฟกต์ skin กันดีกว่านะคะ เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเราอยู่กับ skin ของอิลูเมียนะคะ ตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่าเอฟเฟกต์จะสวยหรือเปล่านะคะสำหรับ skin ระดับ limited สีส้มนั่นเอง ขอตีธรรมดาไปก่อนทุกคน
การปรากฏตัวของข้าถือเป็นบุญของพวกเจ้าทั้งหลาย
นี่ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับ skill แรกทุกคนก็เป็นการปาออกไปประมาณนี้นะคะ ทุกคนอุ๊ยมันเหมือนเป็นแบบโน้ตเพลงปะสำหรับ skill ที่สองนะคะทุกคน
ฮ่า
นี่นะคะ ดูดิตรงมือของอิลูเมียเนี่ยมีแบบ
จงก้มหัวให้ข้า
วิงวิง เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน และอันสุดท้ายนะคะ ultimate ค่ะ
คุกเข่าลงไปซะ
คุกเข่าลงไปซะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสกินกันบ้างดีกว่านะคะที่เป็นของคิวเลนนั่นเอง โอเค ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับสกินของคิวเลนนะคะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าเอฟเฟกต์จะสวยสักแค่ไหนนะคะ ตีธรรมดาไปนะคะเอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับสกิลแรกนะคะ ทุกคนความเสียหายนั่นเอง ประมาณนี้นะคะสำหรับเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินนะคะ คือ Enjoy เนี่ยรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับสกินของ S Dreamer นะคะทุกคนไอ้พวกแบบโมเดลที่มันทำออกมา แล้วก็พวกเอฟเฟกต์สกิลนะคะ สกิลที่สองเป็นสกิลเคลื่อนที่ประมาณนี้ โอเคทุกคนแล้วก็สกิน ultimate ล่องหนนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ถามว่ามันสวยไหมสำหรับ Enjoy รู้สึกว่า มันเฉยๆอะทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้เลยนะคะสำหรับสองสกินที่เราเพิ่งได้มา ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เหมือนเดิมนะคะ ถ้ามีสกินใหม่อัปเดตเข้ามาก็กลับมาเจอกันอีกแน่นอน คลิปนี้เอนจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ